เอาล่ะผมต้องขอกล่าวสวัสดีสวัสดีนะครับกับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านทุก ญาติพี่น้อง นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ TheFly ที วี นะครับ รายการที่เด็กที่เรียนไม่ดีก็ดูได้ อ่า คนที่เป็นโรคหัวใจนะครับ โรคกล้ามเนื้ออะไรก็ว่าไปนะครับ ดูได้นะครับ อ่า คนที่ หายใจนะครับด้วยออกซิเจน อ่า ดูได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็คุณผู้ชมก็อยู่กับเกม Sprinter เอ้ย มัน มัน มันไม่มีตัว S ครับ ก็ Sprinter อ่ะ พูดง่ายๆเลยนะครับ เป็น เกมเก่าแก่ในตำนาน อ่า ตำนานแค่ไหน ตำจนแบบละเอียดเลย อ่ะ เออ โอเคนะครับ ก็ <laughs> เราอย่าไปนอกเรื่องครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า รอไปเกือบนาทีแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค เราไปเล่นเกมนี้กันเลยดีกว่ากับเกม Sprinter นั่นก็คือกดลูกศรซ้ายขวานั่นเอง นะครับ ปั๊บ ไม่ เราจะเจอกับโรงเรียน เด็กนะครับ เด็ก เด็ก เด็กจริงหรือเปล่า นี่ครับ โอ้โห เด็กจริงครับ อื้อหือ เราให้เด็กไปก่อนเลยครับ สักประมาณสามสิบ ไปแล้ว โอ๊ย ชิบหายแล้ว อื้อหือ แป้ว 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 ไปแล้ว ยูเซนโบเจ้าเก่า แอะ แอะ โอเค เราได้ที่หนึ่งกับนี่ หนึ่งวิเก้าสิบห้า โอเค เอ้ย สิบเอ็ดวิดิไม่ใช่หนึ่งวิ โอ้ นี่คือโรงเรียนหญิง ล้วนทั้งนั้นเลย อื้อหือ เราจะต้อง วิ่งให้ขนานกับเขา โอ๊ย ใจเย็นๆ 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 ดูนมจนสุดเลยเหรอ อ๋อ นมเด้งดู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  โอ๊ย รีบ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  โชว์ทีนึง แอะ ให้ตายเถอะ นี่ สิบสองวิจุดสิบหกจุดหนึ่งหก โอเค เราได้เจอกับ ไฮสคูลแล้ว อืม ไปเลย อือหือ เราจะต้อง อันนี้ ชนะ ไอ้พวกเด็กนี่ ไอ้พวกเด็กดอก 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 จะผ่านแล้ว สอยยิกยิก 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 โอ้โห อันดับสี่เลย เราไม่ได้เข้าไปแล้ว เอาใหม่ดีกว่า โอเค มา ให้มันรู้กันว่าใครเป็นโอ๊ย ว่าใครเป็นใคร ไอ้เจ้าเด็กเหรอ เจ้าเด็กขอเหลือ เอ้ย เหลือขอ ว้า อือหือ เร็วๆสิ เหนื่อยเหมือนกัน นะครับอย่าบอกว่าไม่เหนื่อย ปวดนิ้วเลยเนี่ยเออ แป๊บนึง โอเคแล้วก็ก็ก็กันเลยทีเดียวอะ ต้องใช้สองต้องใช้สองนิ้วเล็กครับ แต่ จะให้มันจริงๆไปเลย โอ้ยเสียง เป็นพิมพ์นี่ต้องเสือเป็นพิมพ์ใหม่ซะแล้วมั้ง ยอแอะเข้าประตูเอ้ยไม่ใช่เข้าประตู แปลวแปลวเขาเรียกว่าเข้าอะไรวะเข้าเส้นชัยเออ เข้าประตูบ้านเตี่ย อือ โอเคเด็ก high school ที่เราแพ้มันไป เก็บเสร็จแล้วเก็บเสร็จแล้วไปแล้วครับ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 หกสิบแล้วหกสิบเมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบเมตรเก้าสิบเมตรหนึ่งร้อยโชว์แปลว อืมเท่ที่สุดเลย นี่ แปดวิจุดเก้าห้า แจ๋ว มาเจอเด็กนักกีฬานะครับ เออปลดปล่อยความทุกข์ เฮ้ยจะพายแล้วจะพายแล้วจะพาย โอ้โห โอ้ย ให้ตายเถอะ อีกครั้งเดียวแล้วกัน กระโดดเอ้ย เป็นหาอะไรวะเนี่ย โอ้ what the fuck guy <laughs> เมื่อกี้เป็นไร อยู่ดีมันก็ขึ้นมาเฉย ปั๊บ โอเค ตาสุดท้ายแล้วไปเลย โอ้นักวิ่งสูยูเซนโบ สาขาสองเปา <laughs> จะล้มอะไรนักหนาวะ อืม yeah สิบวินาทีจุด จุดเจ็ดเท่าไหร่วะ ไม่ได้ดูเหมือนกัน มา get set <laughs> กดไว้ก่อนเลย ยอสปีดความไวสามสิบเก้าล้านโวลต์ มันแรงเกินไปเปล่า นี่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  เด็กเก่งๆยังต้องสยบ หมดทุกราย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ย จะพอแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะ เรามาเจอ เด็กนักกีฬาแล้วครับ เด็กนักกีฬาครับ บอกเลยว่าเราต้องชนะโอ้ยเปิดมาก้อนนี้เลย ยังไม่ได้สักกี่เมตรเลยเนี่ยไปเลย ยูเซนโบ เย้ โอ้ยปวดแขนครับ โอ้ย นี่ เก้าจุดศูนย์สี่ ไปโอลิมปิกแล้วนะฮะ เร็วโคตร โคตรแจ๋ว โหดู ดูมันเปิดตัวครับ เร็วชิบหาย ถ้าผ่านโอลิมปิกนี้มันน่าจะ ไป น่าจะ กลับมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า นานไง เย่ ได้ไปแข่งกับมนุษย์ต่างดาวแล้ว เนี่ยแกเล็กซี่ แปลว่ามนุษย์ต่างดาวนะครับแข่งกับแกเล็กซี่เลยถ้าไม่ชนะนี่มนุษย์ต่างดาวบึ้มโลกแน่นอนถุยไม่ใช่ครับ นี่ครับมนุษย์ต่างดาว มนาต่างนุษย์เย่ เราเป็นคนไทยครับเราจะต้องชนะมะนาวต่างนุษย์ให้ได้ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ เย้ เจ็ดโด ผ่านมะนาวต่างนุษย์มาได้นะ ยูรันฟาส World Moose อะไรวะเนี่ย โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับเกม Sprinter นะครับก็ถ้าใครอยากเล่นนะก็จะมีลิงก์โหลดเอ้ยจะมีลิงก์เล่นเออ อยู่ด้านล่างคลิปนะครับก็ส่วนนี้ TheFly ที วี ขอจากลาเพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าถูกใจให้กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิป ใหม่ๆของผมอ่าก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย See you good day everything บ๊ายบายครับ